โอ๊ยโอ๊ยเมื่อไหร่จะหายสักที ผมอยากกลับไปเล่นเกมแล้วครับ อยากกลับบ้านจังเลย
หนูดีขึ้นแล้วนะ หนูกลับบ้านได้แล้วครับ
ตายแล้วตายแล้วยายังไม่มาเลยคนไข้รอกันเต็มเลยทำไงดีเนี่ย
รออะไรกันเนี่ยทำไมยังไม่ได้กลับบ้านสักทีรอมานานแล้วนะ
คุณคะ ยาที่จ่ายให้เมื่อวานนะคะ ลูกดิฉันผื่นขึ้นเต็มตัวเลย ยาเนี้ยมันมาจากไหนหรอคะ ช่วยพาฉันไปดูที่มาของยาได้ไหมคะ
ทางนี้ค่ะคลังยาของเราต้องใช้เวลาหาข้อมูลยาให้คุณแม่สักพักนะคะ
โอ้โห คลังยา เก็บยาเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ เราจะได้ข้อมูลไหมคะเนี่ย อ้าว แล้วฉันต้องรอต่อไปเหรอคะ
ฐานข้อมูลยาก็ไม่มีไปหาข้อมูลที่โรงงานผลิตยาดีกว่าเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรมาแก้ปัญหาได้บ้าง
ได้ได้เราจะช่วยเธอเต็มที่เลย เราก็อยากรู้ที่มาของยาเหมือนกัน ถึงแล้วถึงแล้ว โรงงานผลิตยา
โอ้ยยาเยอะจังเลย
รอสักครู่นะคะกำลังพยายามหาข้อมูลให้ค่ะ
อุ๊ยโรงงานไม่มีฐานข้อมูลยาคงต้องหาข้อมูลกันนานเลยนะเนี่ย
ดูสิคะ พวกเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่เลย ทำยังไงพวกเราจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะ
โอ้โหต้องเหนื่อยกันทุกคนเลยเนาะตารางการผลิตยาแน่นเอียดเลยว่าแต่ยาในคลังเยอะอยู่นะทำไมต้องผลิตเยอะขนาดนี้คะ
เพราะเราไม่ทราบความต้องการใช้จริง ๆ ของผู้ป่วยนะคะ เราจึงต้องผลิตเผื่อไว้เยอะๆ กลัวโรงพยาบาลจะไม่พอใช้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วยฉันที
ผมเองครับ LogHealth จะมาช่วยจัดการปัญหาทุกปัญหาของท่านให้หมดไป คลังของท่านจะเป็นระเบียบ ลดปัญหายาขาด ยาเกิน ยาหมดอายุ สามารถรู้ความต้องการของผู้ป่วย เพื่อทำการผลิตยา จัดการสินค้าคงคลังได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น แนวความคิดเรื่อง VMI จะทำให้ปัญหาของท่านหมดไป คลังยาของท่านจะเป็นระเบียบมากขึ้น ปริมาณการจัดเก็บพอดีพอดีเลยครับ
ไม่คิดว่ามันดีขนาดนี้นะเนี่ย ราคาระบบนี้
นี่ครับปัญหาการรอยาก็จะหมดไป
ว้าวดีจังเลยทำได้ไงเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ยังไม่หมดนะครับถ้าจะให้เจ๋งจริงๆต้องมีนี่เลยครับบาร์โค้ดยา เอาไว้เชื่อมกับฐานข้อมูลยาบาร์โค้ดจะผูกกับฐานข้อมูลยาโดยฐานข้อมูลยาจะบรรจุเลขอย.ข้อมูลทั่วไปของยาข้อมูลทางการแพทย์และข้อมูลทางด้านโลจิสติกส์ทั้งหมดนี้จะทำให้สามารถสืบได้ว่ายาที่มีปัญหาผลิตขึ้นเมื่อไรจากสายการผลิตไหนและรับวัตถุดิบมาจากที่ไหนบ้างผลิตมาจากแหล่งผลิตไหนเพื่อค้นหาว่าจุดไหนกันแน่ที่ก่อให้เกิดปัญหาและเพื่อดูว่าจุดที่ก่อให้เกิดปัญหานั้นได้ทำการผลิตสินค้าไปมากน้อยเพียงไรแล้วและมีข้อมูลรายละเอียดในขั้นตอนกรรมวิธีการผลิตว่าผลิตอย่างไรเพื่อทำการติดตามยาคืนได้อย่างถูกต้อง
การเชื่อมโยงข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญ แต่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อสมาชิกในห่วงโซ่อุปทานร่วมมือกัน จะทำให้สามารถผลิตยาได้ตรงปริมาณความต้องการได้ ลดปัญหายาขาด ยาเกิน ยาหมดอายุ และยังสามารถสืบย้อนกลับข้อมูลยาได้อีกด้วย
ผู้ผลิตยาและโรงพยาบาลทั้งหลายจะสามารถสื่อสารกันได้ โดยการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เรียกว่า EDI
จะได้การเชื่อมโยงข้อมูลของกันและกัน มีระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูล ถ้าข้อมูลเชื่อมถึงกันได้ ผู้ผลิตสามารถจัดส่งยาให้คลังยาได้ตรงความต้องการ และห้องยาสามารถจัดเก็บสินค้าโดยรู้ชนิดและจำนวนที่ต้องการใช้จริง
สุดยอดไปเลย Super LogHealth
และนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างบางเรื่องในการแก้ปัญหาเท่านั้นนะครับ ถ้าสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดเหล่านี้ได้ ประโยชน์สูงสุดก็คือความปลอดภัยของผู้ป่วยนั่นเอง